ค่ะลูกค้าวันนี้มาพบกับแหวนสองสลึงนะคะ ลายแรกจะเป็นลาย โอ ซี นะคะ มีครบไซส์นะคะลูกค้า ต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นลาย ซี ซี นะคะ ปัดทองคำขาวนะคะ ลูกค้าวงนี้มีครบไซส์เช่นกันค่ะ วงนี้นะคะจะเป็น ซี ซี ฝั่งพลอยนะคะพลอยสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าวงนี้ควรจัดนะคะ วงนี้นะคะพลอยสวยเม็ดใหญ่ใส่หรูหรามากเลยนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะจะเป็นแหวน วี แอล นะคะ ฝั่งพลอย อันวงนี้ก็เลิศนะคะ ลูกค้า ยอดนิยมเลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นลาย โอ ซี นะคะ ฝั่งพลอยค่ะ เก๋ๆชิคๆน่ารักมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นแหวน Infinity นะคะ ฝั่งพลอยค่ะ รวยไม่มีวันสิ้นสุด รักไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ ต้องจัดวงนี้เลยจ้า ค่ะ แหวนหัวใจถักนะคะ ตัวเรือนนะคะ จะเป็นงานถักสวยๆเก๋ๆเลยค่ะลูกค้า ต่อมานะคะจะเป็นแหวนพลอยนะคะ วงนี้เลิศที่สุดเลยค่ะลูกค้า ควรมีนะคะ วงนี้นะคะลูกค้าจะเป็นแหวนพลอยแฟชั่นนะคะ วงนี้ใส่สวยมากนะคะ เต็มหน้านิ้วเลยค่ะ วงนี้นะคะลูกค้าจะเป็นแหวนโบนะคะ ลายแฟชั่นเก๋ๆเลยนะคะ วงนี้ก็จะเป็นงานโบอีกวงนะคะ แต่ว่าจะเป็นโบถักนะคะ ตัวเรือนจะเป็นงานถักค่ะ สวยมากแข็งแรงมากค่ะ วงนี้เป็นสิริมงคลมากนะคะ เป็นแหวนหลวงปู่ทวดนะคะ ล้อมพลอยค่ะ สิริมงคลสุดๆเลยค่ะลูกค้าวงนี้ควรมีนะคะ วงต่อมานะคะจะเป็นแหวนพิกุลนะคะ รูปหัวใจนะคะ ดีไซน์สวยมากค่ะลูกค้าวงนี้ควรจัดค่ะ วงนี้เป็นแหวนแฟชั่นหน้ากว้างนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะ ใส่เต็มนิ้วแล้วก็สวยมากเลยค่ะลูกค้า วงนี้เป็นงานแหวนใบมะกอกนะคะ งานสวยๆเป็นมงคลนะคะ ควรจะมีติดนิ้วสักวงนะคะ ลูกค้า วงนี้เป็นแหวนดอกกุหลาบนะคะ สวยเก๋มากๆค่ะ วงนี้จะเป็นแหวนมังกรนะคะ แล้วก็จะมีฝังพลอยด้วยค่ะ สวยมากๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานมังกรอีกวงนะคะ วงนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ ลายมังกรชัดมากเลยนะคะ หน้าแหวนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแหวนงานลงยานะคะ สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแหวนดอกไม้สีม่วงพาสเทลนะคะ สวยหวานน่ารักมากค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแหวนเดฟนะคะ ห้าชั้นนะคะ แหวนยอดนิยมตลอดกาลค่ะ ต้องมีติดนิ้วสักวงนะคะ ต่อมาจะเป็นแหวนปีกนกนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เก๋ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจวงไหนนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์ที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ